มีปัญหาอะไรจ้าลูกชื่ออะไรบอกมา
อ่ากัญชลิกา
ดังๆ
ต้นพุ่มค่ะ
ปัญหาคืออะไรจ้า
ก็เคยทำแท้งมาค่ะ ปัน เอ่อ ตอนนี้การงาน เอ่อ การเงินค่ะ
การเงินการงานติดขัด
ก็มีอ่า การงานไม่ติดขัด การเงินติดขัดค่ะ
การเงินติดขัดสุขภาพโอเคเปล่า
แล้วก็ เอ่อ มีบ้างค่ะ
สุขภาพมีบ้างเล็กน้อย
มีเจ็บ ใช่ค่ะ
ท่านเทวดา รู้เลยว่ามีเด็กหนึ่งคนทำแท้งมายังอยู่หรือเปล่า
ยังอยู่ท่านเอ๋ย ถ้ามีเด็กเลยหนา ขอเตือนแหละคราอย่าหวังเลยหนาจะสุขเอ๋ย
ที่ที่ว่าอย่าหวังคืออย่าหวังรวยด้วยอย่าหวังสบายด้วยใช่ไหม
ทุกอย่างท่านเอ๋ย
ทุก
ทั้งอย่างเลยนั่นแหละหนาโรคภัยไข้เจ็บแหละคราเงินทองนั่นหนาโชคลาภแล
อ้าว ต้องการจะให้อยู่หรือจะต้องให้ไปเกิด
ให้ไปเกิดอะค่ะ
ให้ไปเกิดเลยต้องทำไงบ้างท่านเทวดา
เอาบุญให้เด็กเถิดท่านเอ๋ยบุญบวชเลยนั่นแหละหนาเด็กหนึ่งคนใช่ไหมเล่าครา
ใช่แล้ว
หนึ่งคนหนาสิบห้าวันแล
พร้อมไม่พร้อม
พร้อมค่ะ แต่ว่าจะมาบวชช่วงปลายเดือนกรกฎาค่ะ
ปลายกรกฎา อ่าโอเค ปลายกรกฎาเด็กชื่ออะไรต้องการอะไรบ้าง
ชายหรือหญิงกันเล่าเอ่ย
หนูไม่ทราบเพศค่ะ
พอรู้ไหม
ไม่ทราบ
ไม่รู้เลย
ค่ะหลวงตา
ผู้หญิง
หญิงค่ะ
ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อเหรอคะหลวงตา
จ้า
ชื่อง่ายๆก็ได้แล้วกิ่งแก้วก็ได้ค่ะ
กิ่งแก้ว
จ้า
กิ่งแก้วอ้าว อยู่ด้วยตลอด
อยู่ค่ะ
ทำทุกอย่าง
ทำค่ะ
อ่าโอเค เอาเป็นว่ากินอะไรบ้างเขาจะจัดให้แล้ว
กินค่ะหลวงตากินซูชิกินก๋วยเตี๋ยวกินผัดมาม่าก็ได้ค่ะแต่เป็นมาม่าเกาหลีนะคะมาม่าไทยไม่เอาค่ะโซเดียมเยอะค่ะ
ซูชิก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ
มาม่า
เกาหลี
มาม่าเกาหลี
ค่ะ บอกอีกได้ไหมคะ
ขออีกได้ไหมคะ
ว่ามา
อืม สเต็ก
สเต็ก
สเต็กค่ะ
โอเคเปล่าเจ้าภาพ
เจ้าภาพใจดี
เจ้าภาพโอเค
ค่ะ
น้ำหนมเซเว่น
ค่ะ
ตามนี้
ค่ะ
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าเหรอคะ
จ้า
โอ้ยอยากได้มานานมากเลยอ่ะหลวงตา
ชุดอะไร
ชุดเซเลอร์มูน
ชุดเซรั่ม
เซ ล่ามูน เสื้อผ้าโอเคเปล่า
โอเคค่ะ
โอเค อ่าเซล่ามูน ปล่อยสัตว์
ไปค่ะ
ว่าไป
ไปเต่าสองตัวกบสองตัวพอแล้วค่ะ
เต่าสองกบสอง
ค่ะ
สังฆทานหนึ่งชุด
ได้ค่ะ
ปลายกรกฎาเจอหน้ากัน
ได้ค่ะหลวงตาขอตุ๊กตาตัวหนึ่งนะคะ
บ๊ายบาย ตุ๊กตาอะไร
ตุ๊กตาหมีก็ได้ค่ะ
เจ้าภาพว่าไง
โอเคค่ะ
ได้ค่ะ <chuckles>
ต้องเจ้าภาพเดี๋ยว
ได้
ตุ๊กตาหมี
ค่ะ
เรียบร้อยตามรายการบายกรกฎาเจอหน้ากัน
ค่ะหลวงตา
บายบาย
ลาก่อนนะคะ
โชคดีอ่ารายต่อไป
ถ้าเกิดว่าหนูไม่ได้ไปเกิดทำไงดีอ่ะ
ก็อยู่กันต่อไปนั่นแหละ
อยู่ต่อไปนะคะ
เออ
ค่ะอยู่ต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อ
บายบายไปแล้ว
อา
กรกฎาไปจัดให้เขาตามนี้
ค่ะ
ถ้าเขาไปไม่ได้เขาก็อยู่ต่อ
อันนี้คือ อ๋อ
ใครใครอีก
คือจะมา
ไปด้วยกัน
คือจะบวช
รับผิดชอบร่วมกัน
ใช่ค่ะ
ได้ก็เนี่ยแหละสิบห้าวันไปแบ่งกันคนละแปด
ค่ะ ดีค่ะ
อะไรต่อไป
ใกล้
ปัญหาชื่ออะไรดังๆ
ชื่อธธานินทร์สุธาบุญครับ
ๆไม่
ปัญหาคืออะไร
เอาไมค์ใกล้ๆหลวงพ่อจะได้ยิน
อ่า คือ ไม่รู้ว่าตอนนี้มันติดอะไรอยู่อะครับ คือการงานการเงินมันติดไปหมดเลยครับ มันเหมือน
การงานการเงินติดขัด
จะดีจะดีก็เหมือนมีอะไรมาดึงไว้เงี้ยครับ
อ่าแล้วมีอะไรอีกนอกจากการงานการเงิน สุขภาพโอเคเปล่า
อืมไม่ สุขภาพก็ไม่ค่อยดีครับ มันก็มันชอบปวดตามตามกระดูกอะครับ แล้วก็ มันเหมือนมันเหมือนมีอะไรมาแบบ มาทับมา มาเกาะอยู่อย่างเงี้ยครับ
เหมือนมีวิญญาณเข้าไปอยู่ในตัว
ครับ
อ่าโอเค
แล้วก็มีแบบ น้องชอบเห็นว่าแบบมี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 คนตามผมเป็นเงาตัวดำๆเป็นอะไรเงี้ยครับ
เป็นเงาตามดำอีกใช่ไหม
ครับ
แล้ว แล้ว มีสักยันต์ด้วย
ครับ
สักยันต์อะไรพ่อแก่
ใช่ครับ
สักยันต์พ่อแก่ แล้วก็มีเด็กสามคนที่หลุดไป
ครับ
แล้วมีกุมารหนึ่งองค์
ครับ
ท่านเทวดา ปัญหามากมายเจ็บ ขาเจ็บแข้งการงานการเงินติดขัด ไม่ค่อยจะ ราบรื่นมี เด็กหลุดอยู่สามคนกุมารหนึ่งองค์สักยันต์พ่อแก่ ถามว่ายังอยู่ครบหรือเปล่า
สักยันต์พ่อแก่ใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
สักเพื่ออะไรกันหนอ
สักเพื่ออะไร
ก็พอดีช่วงนั้นเพื่อนชวนครับ ก็เลย
ตามหมู่คณะ
ครับ
ไปตามภาษาวัยรุ่น
พ่อแก่นะท่านเอ๋ย มีศีลธรรมเลยนั่นแหละหนา หากสักองค์เขามาไว้ในตัวครา ตัวเราหนาควรมีศีลห้านั่นแหละ
ก็ถ้าทำดีก็ไม่มีโทษไม่มีภัย แต่ถ้าทำผิดไปก็จะเกิดเป็น ปัญหาใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย คนที่ สักเลยนั่นแหละนะเหมือนที่เคยบอกกันทุกคราหากใครหนาสักอะไรไว้ในตัวควรมีศีลห้าตลอดไปควรสวดมนต์ไปจนตายแหละท่านแล
อ้าว
หลวงพ่อ แล้วเนี่ยสักพวกเสือพวกอะไรจะไปสักสวยงามเป็นไรเปล่า
ก็พวกสักนั้นเนี่ยถ้าอยากจะให้เขาอยู่แบบสงบก็เอาศีลห้า
เนี่ยเป็นสัตว์นะ
ปฏิบัติศีลห้าไปแต่เมื่อไหร่ผิดศีลเขาก็จะออกอาการเลย
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
เนี่ยเป็นเสือทั้งตัวเลยเนี่ย
ถ้าผิดศีลมากเลยนั่นแหละนะสติสตังฟุ้งเฟืองแหละค่ะควบคุมตัวเองหนาไม่ได้เลย
พอพลังงานพวกนั้นจะขับออกมาทำให้เรา ฟุ้งซ่านไปเลย
ครับ
ควบคุมอะไรไม่ได้เลย เอาละเรื่องเด็กสามคนกับกุมารหนึ่งองค์เนี่ยยังอยู่ครบใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยพลังงานเด็กเลยก็นั่นแหละนะหนักเหมือนกันแหละครับส่งผลตลอดเวลาเลย
เอาแล้วเธอจะเอาไงเด็กสามคนกับกุมารหนึ่งอะ
จะทำไงถึงจะปลดปล่อยเขาได้ครับ
อะไรนะ
ทำยังไงถึงจะปลดปล่อยได้
ทำยังไงอะคะ
ก็ต้องเอายังไงก็ต้องถือศีลเอาไงท่านเทวดาบอกด้วย
เด็กสามคนใช่ไหมท่าน
กุมารหนึ่งด้วย
ต้องทำบุญให้เขานั่นแหละนะต้องซื้อศีลแปดนั่นแหละครับ
ถือศีลแปด เด็กสามคนกี่วัน
เด็กสามคนใช่ไหมท่านเอ๋ย
ใช่แล้ว
สี่สิบห้าวันเลยนั่นแหละหนอกุมารอีกหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
อีกสิบวันนั่นแหละ
รวมเป็นห้าสิบห้าวันเฉพาะเด็กและกุมารส่วนพ่อแก่ที่สักไว้นั้นต้องถือศีลห้าตลอดทั้งชีวิต
ใช่แล้วท่านเอ๋ยสวดมนต์ภาวนาเลยนั่นแหละนะทำตัวให้เป็นพระเลยแหละครับ
ครับ
ตามนี้
ครับแล้ว
และพร้อมจะบวชให้เขาหรือเปล่า
พ พร้อมครับ แต่ว่าผมจะมาบวชได้ก็ต้องปลาย ๆ เดือนอะครับ
ไม่มีปัญหา
แล้ว แล้วเด็ก เด็กนี่เขายังอยู่ไหมครับ?
อยู่ไง
อืม
อยู่ในตัวเลยอ่ะ มันปั่นป่วนเราอยู่เงี้ยใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ยมีเด็กเลยนั่นแหละนะปั่นป่วนตลอดเวลาเด็กนั่นนะอะ
อ่ะเดี๋ยวว่าเด็กหลุดเองตรงธรรมชาติไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ไม่ได้ไปทำเด็กเนี่ย
ท่านเอ๋ยกินยาขับด้วยนะสิ ธรรมชาติทีซะที่ไหน
ใช่ครับ คน มี หนึ่ง คนที่กินยาครับ แต่อีก อีก สอง คนน่ะ ห หลุดเองครับ
อีกสองคนหลุดเองหนึ่งคนเนี่ยกินยา
ครับ
เอางั้นแสดงว่าคนที่ดูกยาก็โกรธโกรธแค้นอาฆาตพยาบาทใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยข้าระงับไว้เลยแหละนะนั่นแหละให้ฟังก่อนแหละครับนี่แหละนะระงับไว้แหละเอ๋ย
อ่าแสดงว่ายังมีวิญญาณที่แค้นอยู่นะ
ครับ
ส่วนที่ส่วนที่ไม่ได้ฆ่ากันไม่ได้ตั้งใจก็อาจจะไม่แค้นแต่ทรมานอยู่
ครับ
ก็ส่งผลอยู่ดี
ครับ
อ่า เอาเป็นว่า พร้อมเมื่อไหร่ก็ มาเคลียร์กัน
ครับ
ตอนนี้เด็กต้องการอะไรบ้างชื่ออะไร
เด็กสามคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ชายหรือหญิงกันเล่าแล
พอรู้ไหม
คน คนสุดท้ายเนี่ยรู้เพราะผู้ชายครับเพราะว่าเป็นเป็นตัวหมดแล้วครับ
ได้กินยา
สุดท้ายเป็นชายนอกนั้นไม่ทราบ
ไม่ได้กินครับ
สุดท้ายอ่ะ
คนสุดท้ายหลุดเองครับเนาะใช่ครับ
ครับหลวงตา
อ้าวชายกี่คนหญิงกี่คน
ชายสองคนหญิงหนึ่งคนครับหลวงตา
หญิงหนึ่งชายสองกุมาร
ก็เป็นชายแล้วเป็นหญิงแล้วก็เป็นชายแล้วตัวกุมารก็เป็นชาย
ก็บอกสรุปแล้วเป็นชายสามหญิงหนึ่ง
ชายหญิงชาย
ครับ
ชื่ออะไรกันบ้าง
หลวงตาทำไมปู่บอกให้ว่าโป้งเป้งปังปุ๊บปิ๊บ
เอาที่หนึ่งโป้ง เป้ง ไอ้ป้างอ่า
ป้าง ปุ๊บ
มีปุ๊กอีกด้วย
ครับ
อ่าอ่า ตามนี้เพื่อจะได้กรวดน้ำอุทิศผลบุญให้เขาได้
ครับ
อ้าว กินอะไรกันบ้างโป้งเป้งป้างปุ๊กอ้าว ไหนๆก็ไหนๆไปด้วยกัน
โอ้ยวันวันหนึ่งนี่นะมีแต่ความสุขความสุข
เหรอ
วันวัน
อ่ามีความสุขก็ดีแล้วกินข้าวเปล่าล่ะ
จริงครับ
อ่าบอกมา
เหมือนเหมือนคนเมายาเลย
นี่กำลังเคิมเลยใช่ไหม เกินขนาดหรือเปล่า
โป้งเป้งปังปุ๊บ
แบบแบบ ยังไง
มันเหรอ
มันยกหัวไม่ขึ้นเหรอ
ไม่รู้หลอนตาแต่มารู้ว่ามันเข้า
แบบนี้เลยป่ะ
ไม่ครับ
เอ้ยเสพอะไรเข้าไป
นะ
แม่เขา
เสพอะไรเข้าไป
เมาก็ต้อง
กระท่อมเหรอ
เมาข้าวต้มค่ะหลวง
แม่เมียเขาอ่ะแม่
ข้าวต้ม
แม่เขาที่แบบ
อ่าเมามันมันเขาเรียกกำลังเพลินอยู่ใช่ไหม
ครับ
ไอ้ไม่มีแรง ไม่คืออะไรไม่มีใจจะคุยอะไรเรื่องจริงจังใช่ไหม
ครับ
คุยได้เรื่อย
ได้หลวงตาจะชวนคุยอะไรคะ
เปล่า
เมา
ๆถามได้ตอบได้
เป้งปัง
เออถามได้ตอบได้แต่ตอบไม่จริงจังใช่ไหม
เมายาขับหรือเปล่าเมาสตรีหรือเปล่า
ตอบตามอารมณ์
ครับ
อ้าวเมากันหมดเลยสามคนเลยเหรอสี่คนเลยเหรอ
ครับ
อยู่กวนเดียวกัน
โดนยาตัวไหนหลวงพ่อ
ฮะ
โดนยาตัวไหนเมาขนาดนั้น
แต่แต่คนละแม่นะครับ
คนละแม่ไม่เป็นไรเมาเหมือนกัน
อืม
แก๊งเดียวกัน
แก๊งเดียวกัน <laughs> อ๋อเหรอ อ้าว กินอะไรกินข้าวก่อน
กินข้าวต้ม
กินข้าวต้มง่ายๆ อ้าว
อาจจะเป็นเพราะว่าผมใช้สารหรือเปล่าครับตอนนั้น
ของหวานชอบเปล่า
โอ้ยรสช่องน้ำแดงหวานหวาน
ลอดช่องน้ำแดงค่ะ
น้ำ เราช่องน้ำแดง
ค่ะ
เน้นหวานเหรอ
ครับ
อ่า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 
ช็อกโกแลตหวานหวาน
ช็อกโกแลตค่ะหวานหวาน
ช็อกโกแลตอ่าหวานหวานอ่าโจทย์ไปด้วย
ไม่ พวกนี้เล่นของมันจะกินพวกนี้
อ้าวเสื้อผ้าเอาอะไรใส่เปล่า
<laughs>
ไม่ใส่
ไม่ใช่ มันร้อน
อิสระ เหรอ เอาเอาซะหน่อยแล้วกัน
อืมครับ
ชายสามชุดหญิงหนึ่งชุดห้าขวบเจ็ดขวบ
ครับ ปอกแปะปากปุ๊บ
ปล่อยสัตว์หน่อยเปล่า
ครับ
เอาอะไร
เอามันมาปล่อยแล้วเอามาย่าง
อืม
เอาไปปล่อยเฉยๆ อย่าพึ่ง อย่ามึง อย่าพึ่งก่อนพูดจบงานก่อน
ครับ
เอาอะไรบ้างเอาปลากี่ตัว
เดี๋ยวนะก่อนนะหลอนตา
เออ
อืม สิบตัว
อ่าสิบตัวปลาอะไรก็ได้ปลาหมอสิบตัวแล้วกันตามนี้ หอยขมสักสี่โลจบ
ครับ
ได้หมดทุกอย่าง
โป้งแป้งปางปุ๊บ
เออเออเออสังฆทานสองชุด
ครับ
ตามนี้พร้อมเมื่อไหร่มาตามนี้
ครับ
พร้อมครับ
ไปนอนก่อนใช่ไหม เออไปไปไปบ๊ายบาย
ไปนะหลอนตา
ข้าวต้มอย่างเดียวเลยนะ
จบ อะไรนะ
กินข้าวต้มอย่างเดียวเลย
ต้มอย่างเดียวเขาไม่กินอะไรหรอกคนพวกนี้เขาสบายใจ อ้าวเชิญรายต่อไป มีก็ป่ะ
ไอ้ที่ดำๆเกาะตามหลวงพ่อที่เห็น
ธนาพรคือใคร
ไม่แล้วที่เงาที่มีมีเงาตามตัวดำๆนี่คือ
ก็ไอ้ท่านเทวดาเด็กอย่างเดียวหรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ยเด็กเลยนั่นแหละนะถ้ามีเด็กแหละครับอย่าหวังเลยนะจะสุขแล
เด็กมันก็เพิ่มไปออกมามั่งเข้าไปบ้างเดินเดินเข้าเข้าออกออกนี่แหละ
แต่ว่าผม ผมบางครั้งที่ผมหลับตาเนี่ยจะเห็นเป็นเป็นผู้หญิงตัวดำๆแบบผมยาวๆนะครับ
มีผู้หญิงตัวดำมาด้วยหรือเปล่า
ไม่เห็นมีน่ะท่านเอ๋ยเด็กเลยนั่นแหละนะมันแปลงกายได้ทุกอย่างแหละครับอย่าคิดมากเลยนะขอบอกเอ๋ย
อ่าอ่าจัดการเรื่องเด็กไปก่อนอย่าไปคิดอะไรมากตามนี้
ครับ
เด็กมีอิทธิพลสูงสุดอะไรต่อไป
ค่ะเสร็จแล้วค่ะ